มานี่อะไรมาคุยกันตรงนี้ โอ้ยแข็ง อ๋อฮะ
แพ้แพ้แล้วเหรอ เนี่ยได้แต้มเลย MVP น่ะ
มันไม่เอาแล้วเหรอ
ยอมเลย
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 ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
Experiences which are hardly worth mentioning. Move together. From here, I will journey beyond the nine heavens.
เจอสจวต ขอดูทรงก่อน ดูโง่เฮงฝั่งตรงข้ามแป๊บโอ้โห เฟิร์นบัตรเลยวะ เอาดี โอ้ยโดดมาเลยเหรอพี่สาวให้ผมลำสวนไหมครับ ขอสักที เอาวงแตกอะ โหยโดดเข้ามุมนี้ เฮ้ย skill 2มาทันเปล่าโอเค skill 2มาไม่ทันนี่อาจจะสยองนะครับเนี่ย
Enemy missing in middle lane. Beware of the brush.
อุ้ยมีคนชงมีคนชง ใจดีจัดบนเยอะนะ
An ally has been defeated. Dragon and Slayer have appeared. You have defeated an enemy.
<laughs> แต่เจอมันอยากฆ่าผมเว้ยมันอยากแปะผมเว้ยมันเดินทางตรงเลย แล้วผมมูไปดิ ไปแล้วเนี่ยเลยวะ ถ้ายังอยู่ก็ให้ลอริออนได้อะโอเคไม่อยู่แล้วจ้ะ โอ้โหกูโดนจับ โอเค โอ้โห
Enemy double kill.
Beware of the brush. Deepest chasms. The highest peaks. Move together. Living in a corner may grant 100 years of life.
An enemy has been defeated.
ทำไมทาจิมันดูซวยๆวะ แบบมันเดินมาตามใครมันก็ตายอ่ะ ต้นเกมมันก็มาฟาร์ม buff แดงของมันดีๆนะแล้วมันก็เพื่อนก็พาผมเข้าไปลำ
An enemy has been defeated. Double kill.
Double kill
Beware of the brush.
อ๋อ
I have traveled the Emerald Seas, reached the great Wukong, bathed my blade in the morning,
จะช่วยแปลแล้ว
reached the nine heavens. The deepest chasms.
You have defeated an
นี่ผมไม่ค่อยกล้าหืออือกับโดเรียเท่าไหร่แล้วนะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ถ้ามันมีพวกอเลเตอร์ทาจิอยู่ใกล้ๆอ่ะ
The deepest chasms.
คาบ้าได้นะครับ ผมแทงให้เลย
Enemy has been defeated.
โอเค พอละ
Our Slayer Lane tower is under attack. Your team has destroyed a tower.
เหนื่อยจริงๆว่ะ เจอตัวละครแบบนี้
Slayer Lane tower is under attack.
buff ฉลาม อ๋อ อย่า buff มันเลยครับ มันจะไม่ได้เล่นเอาครับ ผมอยากเล่นครับ คือโดน nerf มาผมไม่ขัดอะไรเลย มันแบบด้วยความที่เป็น main นะ ต่อให้โดน nerf เราก็ต้องแบบฝึกเล่นหรือไม่ก็แบบหาแนวทางให้มันเล่นง่ายขึ้นน่ะ แต่ถ้า buff ให้มันเก่งกว่านี้ก็ไม่ได้เล่นกันแล้วอะในแรง อย่าจับกู ไปแล้วจ้า เฮ้ย มันจะโดนจับให้เลยเหรอ โอ้โห ใจดีกันไปละ โห ใจดีจริง พิกเกอร์แล้วครับ
Has been defeated.
โอ้โห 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 ลำมันเลย เลือดไม่พอครับ ใครไหวก็ไปก่อนเลยครับ ผมรักบัฟฟ้า แล้วบัฟฟ้าก็รักผม
An enemy has been defeated.
ฉลามนี่มันก็เป็นตัวละครที่นิยมนะ ผมว่ามันควรมีใน skin บ่อยๆนะครับ อันนี้ ผมเห็นด้วยครับ แนะนำครับ แบบว่า RoV ช่วยยัด skin เพิ่มได้ไหมครับ ผมเบื่อ skin นี้ละ เล่นนานละ เอา skin สีฟ้าๆมาก็ได้ในบ้านเขาอะ มันมี skin หนึ่งเท่ๆอยู่
Is not beware of the brush.
อเลเตอร์มันไม่ยอมจับอะเอ้ยโดเรียปรับละ
Ultimate is not ready. Attack the enemy.
นี่แหละครับสาเหตุที่เราต้องมี Bone Cutter นะครับ Bone Cutter กับดาบถึก <laughs> แกไม่รอดแน่อเลเตอร์โอเค พอเรามี Bone Cutter เนี่ยโดนฉี่ผลักแล้วก็ ไม่หวั่นไหวครับ อย่างนี้ก็จบสิครับ สวยเลย อย่ากันบ้านครับ เรียบร้อยครับ ดับ เอาวะเตรียมมาเตรียมมา มีคนเบรกไม่ได้เล่นอะไรเลยอุ้ยหัวแล้วครับ
เสือเข้า
ใช่ครับ คนเชียร์เยอะ โดนนะ เรียบร้อยครับ คุณกำลังเจอกับฟอเรนไม่ส้มนะครับตีนั้นน่ะคลิกซีฟิกไปแล้วด้วยนะจังหวะนี้ โอ้โห
ดอกว่าว
ผ้ากำลังมันเลย
ขโมยเลือด
ขอตัวแก้แวนหมิง ตัวแก้แวนหมิงเหรอ ตัวอะไรวะน้อง ฮาจิปะ
ไอตัว ทาจิ ทาจิอีกนิด ก็พวกตัวคุมเวฟเก่งๆอ่ะ หมดแล้วนะไม่มีฟิกสักตัวเลยนะ ถ้าหลามก็ชนะนะแวนหมิง เออขอสี่ด้วยขอสี่ด้วย
เมื่อกี้คิวบอกว่าไม่มี flick เลยสักตัวนะปุ๊บหมิงโดด
ใช่เหรอ
เออเออหมิงมี flick อยู่ตัวหนึ่ง
เออจำผิดผมไม่สี่พี่
อ่ะโทษโทษโทษ แต่พี่คอป้อมได้มา100 อ่ะ
ล้ำล้ำยังไงไม่สี่เดี๋ยวมะไม่สี่แล้วอ่ะ แวนไม่มีฟิกอ่ะ แต่ผมไม่มีสี่อ่ะผมค้ำให้ไม่ได้อะ ขอคิกซี่กัน
รอร้านอย่างเดียว
โอ้ยโดนด่าตัดขึ้น
กำลังไปกำลังไป
มันโลมากเลยนะ
ตายนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันตายเอง เออ
โอ้ย ลวนนะลวนนะเล่น combo แวนหมิงแล้วไม่เกิดอ่ะ
เล่นยากแล้วตอนเนี้ย
คือแวนหมิงอ่ะถ้ามันไม่ได้ snowball อ่ะก็ GG เฮ้ยเอาวะ โดน shutdown
ทำทำไมไม่รู้ไม่คุ้มเลย
หรือมัน nerf ฉลามเพราะว่ามันไปล้วงคิกซี่บ่อยวะ
แต่ก็อยาก
เฮ้ยแต่ฟอร์เรนก็ล้วงคิกซี่เนี่ยต้องแบนเอ้ยต้อง nerf ฟอร์เรนหรือเปล่าเนี่ย
แวนน่ามีฟิกละหมิงก็น่าจะใกล้มาละ แต่มันไม่เกิดต้นเกมอ่ะมันโคตรแพ้เลย ตัวเราแก้แวนหมิงเยอะจัด
แวนฟิกแวนฟิกหมิง ulti
เอาเวฟเข้าผมลำยื้อได้อยู่ ถ้าจะเล่นนะ
ไม่น่านะ
ดอกวีเหรออ๋อยังไม่ได้ปานี่หรอ
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหผมตายโอ้ผมตายวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บให้ โอ้ยดาบตัดขึ้น บิดบิดบิด
ปูได้อยู่ปูได้อยู่ โดนทูดาเมจนี่3,000ไอ้เหี้ย
แต่ฉลามมันก็จะเก่งอยู่ถ้าแบบมีเพื่อนคอเกมแล้วแบบ
ไม่ต้องทำเลย
รอชงด้วยกันนะ
อืม บทแตกก็ดิ
ถ้าแบบถ้าโซโล่ก็เหงาอะ
สับไปก็ได้
แวนหมิงกับคาเฟ่หมิง comp ไหนโกงกว่า เรื่อง snowball ต้นเกมอะก็น่าจะแวนนะครับแต่ว่าแบบ เกมนี้มันไม่ได้เล่นไงแต่ late game คาเฟ่มันโหดกว่า
โอ้เยอะเกินว่ะบนผมทิ้งละ
ปล่อยได้ปล่อยได้กลางเข้า
น่าได้กลางล่างแหละสองละ
แต่คิกซี่มันกันกลาง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เฮ้ย เพื่อนโดน
บนโดนยาวนะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ขอแบบขอแบบ
เฮ้ยไหวเหรอ
ไว้ไว้ไว้
มาละมาละมาละ
โอ้โหหมิง หมิงแรงกว่าแวนอีกไอ้สัส
<laughs> เออเห็นอยู่ ไอ้เชี่ยแม่งตีแจ๊ะ
เว้ย แม่ง ไม่ได้ล้มเพราะแวนล้มเพราะหมิงไอ้ชิบหาย
แต่เมื่อกี้เราเลือดน้อยได้แหละ คำเยอะละสวยสวย
ไม่ damage โดยรวมมันหมิงเยอะกว่าด้วยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
เฮีย
หมิง damage เยอะกว่าแวน200ไม่กดเดินไม่ติด sorry โอ้ได้อะไรมาปะไม่ได้แค่ผมกดเดินไม่ติด ก็เลย โหโคตรจน3,000เงิน5
เมื่อกี้พี่ทิ้งมังกรมาเอาเวนเลยวะคุ้มปะวะ
หาตังค์ก่อน
แต่เราไม่ได้ object
ตัวเดียวไม่น่ามี
เคลียร์ wave ล่างนะ ฟาร์ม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 
ได้ หาตังค์ก่อนผมจนกว่าโลมอีกตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ซีตายละ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เสียอะไรไปบ้างอะ
เสียทุกอย่าง
เราไป
ได้หมดได้หมด
สวยสวย รอแวนดีป่ะ
เสียกลางปะวะ
ไม่
มาอยู่มาอยู่
An enemy has been defeated.
เปิดตา
ผมมีฟิกอยู่
ไม่ได้นะ
เล่นให้ได้ชุดหนึ่งเล่นให้ได้ชุดหนึ่ง
มานี่อะไรมาคุยกันตรงนี้ โอ้ยแข็ง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อ๋อฮะ
แพ้แพ้แล้วเหรอ เนี่ยได้แต้มเลย MVP น่ะ
มันไม่เอาแล้วเหรอ
ยอมเลย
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 วะ ได้ที่สองวะไอ้ยังอะไรวะ โดน Florentino คาบ เฮ้ยเกมมันสมดุลปะเนี่ย
เป็นได้ไงวะ
damage เยอะกว่าเข้า fight เยอะกว่า
<laughs>
ตายก็น้อยกว่า
แต่ว่าคงบัก MVP เหมือนเดิมนะแต่ว่า
โอ้ ไอเชี่ย กู report มันได้ปะวะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ แย่ง MVP
เฉย อะไรอ่ะ report ข้อหาแย่ง MVP
<laughs>